แท้จริงพ่อเป็นเศรษฐี ญาญ่า อุรัสยาพ่อล่ำซำ ครอง 142 กิจการในนอร์เวย์ เป็นอีกหนึ่งสาวที่สวยและ perfect มากสำหรับนางเอกสาวระดับซุปตาร์ต้นๆของเมืองไทย อย่างญาญ่า อุรัสยาสเปอร์บัน นอกจากเธอจะรวยระดับพันล้านแล้ว แต่เธอก็ยังทำตัวธรรมดา ไม่บ้าแบรนด์เนม อีกทั้งยังวางตัวดี เป็นที่ยอมรับของสังคม และเป็นแบบอย่างที่ดีอีกด้วย วันนี้ทางทีมงานจะพาไปส่องความรวยของสาวคนนี้กันค่ะ เริ่มจากที่พ่อเป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับ Stock Exchange ที่นอร์เวย์ ประเทศที่มีความมั่งคั่งมากที่สุด ติดต่อกันเป็นปีที่ 7 จากประเทศกลุ่มสำรวจ 142 ประเทศทั่วโลก บ้านที่พัทยาก็อยู่ในย่านที่ดี ที่ดินแพง มีคอนโดที่สุขุมวิท มีเรือยอชต์ มีอสังหาริมทรัพย์ และอสังหาริมทรัพย์ ทั้งในนอร์เวย์และในไทย ไว้ในครอบครองอยู่พอสมควร